สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ ยี่สิบห้า จากเมื่อวานนี้ สามสิบสี่ นะครับ กับบรรยากาศที่นักลงทุนคริปโต หลายคนตอนนี้เริ่มคอเคล็ดตลาดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เมื่อวานนี้ตลาดเงียบๆอยู่ดีพุ่ง แล้วก็มีข่าวทองคำร่วงร่วงแบบรุนแรงร่วงแบบครั้งใหญ่ หลายคนก็มองว่าทองคำร่วงเสร็จปุ๊บ เงินน่าจะมาคริปโต ตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยการประชุมที่เราเล่าไปเมื่อวาน การประชุมระหว่างธนาคารกลาง กับตัวแทนภาคเอกชน บริษัทคริปโต TradFi พวกฟินเทคต่างๆเนี่ย เรียกว่าประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จเพราะอะไรคำพูดของผู้ว่าการธนาคารกลางคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับ ท่านบอกว่าการปฏิวัติกำลังเปลี่ยนแปลงนะการปฏิวัติของระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกแห่งหนบนโลกใบนี้ ผมมาที่นี่เพื่อจะบอกว่าธนาคารกลางสหรัฐพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมือปฏิวัติครั้งนี้ เทคโนโลยีอย่างคริปโตบล็อกเชนฟินเทคต่างๆเนี่ยไม่มีทางหยุดอยู่กับที่ มีแต่จะเดินหน้าต่อไปนะครับคำพูดนี้เนี่ยเพื่อนอาจจะดูผิวเผิน จริงๆเป็นคำพูดที่สำคัญมากคำพูดที่เห็นได้ชัดธนาคารกลางถึงแม้ไม่ใช่ลุงเจริญ เปิดรับ Cryptocurrency แล้ว และถ้าธนาคารกลางที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก เปิดรับคริปโตหรือยอมรับคริปโต หมายความว่าประเทศอื่นๆ ในอนาคตอาจจะทำตามสหรัฐอเมริกากินแมคโดนัลล์เรากินแมคโดนัลล์เขากิน เค เอฟ ซี เรากิน เค เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ทีนี้งานเมื่อคืนเนี่ยเพื่อนทุกคนพูดดี แต่ไฮไลท์ที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุด คือคำพูดของคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ผู้ว่าการธนาคารกลาง ที่บอกว่าผมกำลังพิจารณาให้การทำบัญชีรูปแบบใหม่เกิดขึ้น บัญชีที่เรียกว่า skinny account คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อน เราต้องเข้าใจว่าเฟดธนาคารกลาง <coughs> คือหัวใจของโลกการเงิน ทุกดอลลาร์ทุกเซนจะต้องผ่านธนาคารกลางนะนายกโอนเงินให้นายขอหรือนายบ๊อบบี้โอนเงินให้นางเจนนิเฟอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าธนาคารกลาง หรือไม่ใช่ว่าธนาคารของบ๊อบบี้โอนตรงให้ธนาคารของเจนนิเฟอร์นะครับ ไม่ใช่ มันเป็นการโอนผ่านธนาคารกลาง ถึงแม้จะเกิดขึ้นแบบภายในเสี้ยววินาทีเนี่ย ทุกอย่างต้องผ่านธนาคารกลาง แบงก์ A จะโอนให้แบงก์ B เอ่อเขาจะทำบัญชีกัน แต่ธนาคารกลางเนี่ยจะเป็น clearing house ทุกวันพอมีแบบ cut off time เนี่ย เขาจะเคลียร์เลยว่าแบงก์นี้ต้องจ่ายแบงก์นี้กี่ล้าน แบงก์นี้ติดแบงก์นี้กี่ล้าน ผ่านธนาคารกลางนะและยกตัวอย่าง stable coin stable coin อย่างของ Ripple อาร์ แอล ยู เอส ดี Ripple เนี่ยไม่มีเอ่อ master account คือทุกธนาคารเนี่ยมี master account ที่สามารถฝากตรงกับธนาคารกลาง แต่ของ Ripple เนี่ยก็ต้องพึ่งธนาคาร และถ้าธนาคารมีปัญหา หรือมีดราม่าการเมือง คุณเป็น Republican ผมเป็น Democrat หรือวันดีคืนดี คุณป้าอลิซาเบธวอร์เรนออกมาบอกว่า เฮ้ย ไอ้โปรเจกต์เนี้ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ฟอกเงิน มิจฉาชีพใช้ stablecoin ตัวเนี้ย บัญชีอาจจะถูกปิดได้ โปรเจกต์ stablecoin นั้นๆ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ คุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์เขาเลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวเราจะทำ skinny account ที่อาจจะไม่ได้อภิสิทธิ์เต็มที่เหมือน master account แต่สามารถทำให้ fintech คริปโตโปรเจกต์ต่างๆ เนี่ยดีลตรงกับธนาคารกลางนะสมมุติผมบอล DuuTorPai จะทำ stable coin ที่อเมริกาเนี่ย ผมมิ้นเหรียญออกมาเพื่อนๆให้ดอลลาร์ผม ผมฝากตรงกับธนาคารกลาง ถ้าผมได้ skinny account stable coin ของผมจะเป็น stable coin ที่ดูดีมีชาติตระกูลทันที ถ้าเทียบกับโปรเจกต์อื่นๆ นั้นนึกภาพให้ดอลลาร์กับผม ผมให้ดอลลาร์กับธนาคารกลาง ดีกว่าให้ดอลลาร์กับโอปาโดคอนนะครับ เช่นกันการต่อยอดยกตัวอย่าง อาร์ ดับเบิลยู เอ Real Asset อสังหาริมทรัพย์หุ้นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย การ settle นะสมมติผมซื้อโทเค็นที่ดิน ผมจะขาย มันก็เคลียร์ตรงกับธนาคารกลาง ตรงเนี้ยมันจะดึงความมั่นใจนักลงทุน และยกตัวอย่าง stablecoin สมมติ อาร์ แอล ยู เอส ดี ถ้าเขาได้ skinny account เขาดีลตรงกับธนาคารกลาง คนใช้เยอะ การ burn native token เยอะ supply ที่น้อยลง เอ็กซ์ อาร์ พี ก็พุ่ง อันนี้เล่าคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ ก็อย่างที่เรียนเมื่อคืนเนี่ยเป็นเรื่องดี แต่แน่นอนมันเป็นแค่การพิจารณา เพราะอะไร บนโลกคริปโตเราต้องยอมรับว่า stablecoin ต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ เนี่ย มันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดี ธนาคารกลางก็ต้องเอาไปคิดดูก่อน ขอลองทำ sandbox ดูก่อนหรือเปล่า เพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่า ไอ การทำตรงนี้มันไม่ได้ไปเอื้อประโยชน์ให้พวกฟอกเงินพวกค้ายาและกลายเป็นแบบบ้านป่าเมืองเถื่อน นะครับ ก็เพื่อนๆที่ตามการประชุมเมื่อคืนใครที่ได้ฟังคิดยังไงมองไงมีอะไรเสริมมีคำถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้อง DuuTorPai อะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปหรือจะแก้มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนลูนางแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจโลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้อง DuuTorPai ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้อง DuuTorPai ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้อง DuuTorPai